We come here not just for the crown, but we come here to stand together for the LGBT flag.
Which one of your friends you want to choose?
This is very hard question, because all the girl is beautiful, but I can choose like a top five.
ได้บีบกระเป๋าว่าแบบเจ้าที่ชอบสีทอง
Miss International Queen เจ้าที่อาจจะเปลี่ยนสีอื่นแล้ว หนูขอมงห้านะคะ สาธุ
เป็นแพรเวอร์
เลยนะ
เลือดออกด้วย สู้ไหมล่ะ วันนี้เดี๋ยวปอเปียะกำลังจะไปที่พัทยากันเพื่อไปดูการประกวด Miss International Queen 2022 ค่ะ วันนี้จะพาไปให้ดูเลยนะคะว่าขั้นตอนของการเป็นยูทูบเบอร์เนี่ย จะต้องทำยังไงกันบ้างหนึ่งเลยก็คือต้องใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อยนะคะ คือท่อนบนปอเปียะจะเป็นแบบว่าเสื้อเชิ้ตใช่ไหมแต่ว่าจริงๆอะข้างในอะคือแบบเป็นชุดราตรีนะคะย่อมๆยาวๆแบบนี้ ชุดราตรียาวเลย มีเพื่อนร่วมทางค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราก็ต้องแบบมีรถมียานพาหนะในการไปที่งานด้วยนะคะ ซึ่งงานเนี้ยเขาจัดที่โรงละครทิฟฟานี่พัทยานะคะ ซึ่งจะอยู่ห่างจากกรุงเทพเนี่ยอยู่ว่าบ้านแบบไกลพอสมควรเลยนะคะ ทางทีม PR แล้วก็ทางทีมกอง Miss International Queen เนี่ยก็เลยจัดเตรียมรถตู้พิเศษสำหรับสื่อมวลชนที่เดินทางมาจากกรุงเทพนะคะ เพื่อตรงไปที่พัทยาเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าปีนี้มีผู้เข้าประกวดจากทั่วทุกมุมโลก มีใครมาประกวดบ้างนะคะสำหรับประเทศไทยนะคะ ก็มีร็อค ขวัญลดา รุ่งโรจน์อัมพาประกวดเวทีนี้ด้วย พร้อมหรือยังคะถ้าเกิดว่าเราพร้อมแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปเนี่ยฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ให้เรานิดนึง แล้วก็ฝากกด subscribe ช่อง PP The Creative ด้วยนะคะใครยังไม่กดอ่ะกดเลยนะคะ เวลาแบบว่าปอเปียะลงคลิปใหม่ๆ ลงข่าวสารเด็ดๆเนี่ยจะได้แบบไม่พลาดทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่กด subscribe อย่างเดียวนะ ฝากไปที่เพจ PP The Creative ด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม สิ้นเดือนเนี่ยปอเปียะก็จะแจกของขวัญพิเศษให้กับแฟนตัวยงด้วยนะคะ ตอนนี้ปอเปียะก็มาถึงที่โรงละครทิฟฟานี่โชว์พัทยาแล้วนะคะ เรามาถึงเนี่ยเราก็ต้องทำการตรวจ ATK กันก่อน แล้วก็มาลงทะเบียนกันก่อนด้วยนะคะ ตอนนี้ปอเปียะอยู่กับคุณจ่าทิฟฟานี่นะคะ
สวัสดีค่ะ
คุณจ่าทำไมสวยจัง
โอ้ นี่ไปงีบมาแล้วหน่อยนึงเลยได้
ก็เลยเปล่งปลั่งเลยใช่ไหมคะ
หายเหนื่อย เหนื่อยมากเลยงานเนี้ย
ถึงกับรื้อที่นั่งเพื่อทำแคทวอล์กให้ใหญ่ขึ้นจริงหรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ ใช่เพราะว่าตอนแรกเราก็คิดว่าแบบ นะโควิดก็มีอะไรก็มีเราเลยคิดว่า distancing เอาให้แบบเต็มเต็ม steam เลย
สเปคของคุณจ๋า Miss International Queen ปีนี้คุณจ๋าอยากได้คนแบบไหนคะ
โอ้ยจริงๆเรา Miss International Queen เหมือนเป็น destiny ของตัวเขาเองเลยส่วนใหญ่ในการที่จะได้ด้วยความสามารถของเขาเองเพราะฉะนั้นเนี่ยความสามารถในเรื่องของการที่จะต่อยอดจากเวทีนี้ได้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ
ยังไงบอกไปว่าขอเป็นกำลังใจให้คุณจ๋านะ รู้ว่าคุณจ๋าตั้งใจมาก
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
สวยสวยขึ้นสวยขึ้นทุกวันเลย
โรงละครเปิดเมื่อไหร่บอกเปียขออนุญาตมาชมนะคะ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
มาถึงที่นี่นะคะ ก็จะต้องแบบว่าเจอพวกเพื่อนๆแล้วก็คนที่รู้จักนะคะ นี่ก็คือเป็นพี่เจ แล้วก็อาจารย์มดนะคะ
ว้าว
นี่ก็คือเอาชุดมาให้ปอเปียะเลยชุดจากแบรนด์อะไรคะ
เกสเม่นะครับผม
แววๆว่าจะทำให้กับผู้เข้าประกวดเวทีนี้ด้วย
ติดตามกันได้นะในค่ำคืนนี้
นี่ดูนะคะวันนี้คือบอกเปียะบอกเขาว่าขอชุดเบาๆ ออกงานสบายๆ
เบาแน่นอน
<laughs> เบาเท่ากับเขาบอกว่าห้องเสื้อนี้ก็คือแบบมีแต่
ห้องเสื้อนี้แบบว่า
ผู้ชายเซ็กซี่จริงเปล่า
โอ้ยจริง ดูจากคนเช็ดกระจกได้
นี่คือคนเช็ดกระจก อันนี้คือคนถูกระจกนะคะแค่ลองผวนดูนะคะว่า เปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอบคุณชุดสวยๆจากแบรนด์เกรซเม่รามอินทรากม8ด้วยนะคะ ชุดสวยมากคุณผู้ชม คือสวยสับ สะดุ้งมากคุณผู้ชมคือเกรซเม่เนี่ยคือเขาแบบไม่ได้มีแค่ชุดราตรีแบบปักเลื่อมแบบว่าไปประกวดนางงามนะ แต่ว่าเขายังมีชุดออกงานแบบว่าผ้าเรียบๆสีสันสวยงามนะคะ สีชมพูแบบนี้ก็คือแบบว่าใส่แล้วโดดเด่น ไม่จมไม่หายไม่ตายนางงาม ไม่ตายสื่อมวลชนใดๆแน่นอนนะคะคุณผู้ชมใครอยากจะเช่าชุดก็ไปที่แบรนด์เกรซเม่รามอินทรากม8ได้เลยนะคะ ส่วนสปอนเซอร์อื่นๆ ที่อยากจะเข้าปอเปียะเนี่ยก็ติดต่อปอเปียะได้ตามช่องทางทางด้านนี้ได้เลยนะคะ ก็จะกราบงามๆจะ tie-in ให้กรุบกริบให้ขายดีแบบหมดโกดังไปเลยนะคะ สปอนที่ไปอินโดนีเซียก็ยังเข้าได้อยู่นะคะ ให้ราคาพิเศษติดต่อขอรับ rate card ได้เลยนะคะ คุณผู้ชม เอาเป็นว่าเราพร้อมแล้วนะคะสำหรับการไปดู Miss International Queen 2022 รอบ Preliminary Competition ถ้าใครพร้อมแล้วไปชมกันเลยนะคะ หล่อคนหล่ออยากมีผัวหน้าตาแบบเนี้ยได้ไหมหอมแก้มหน่อย อุ้ยหอมมันน้ำหอมอะไร
ความลับครับ
ทำไมหล่อจังไปเกาหลีมาเหรอ ไปเกาอะไรมา เราสามารถคบกันได้ไหม เราจะลื่นลมกันได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ได้ก็ได้ได้
ให้กับโยชิคนเดียวเหรอ
เอ้ยไม่ใช่น้อง
อยู่กับตำนานนะคะตรง3ปอย2ฟิล์ม1แม่ดีๆตำนานนี้เป็นยังไงแม่
ตำนานจกตา
จริงแม่ยอมเหรอทำแม่เป็นสาว
ก็ได้ให้
<laughs> Celebrate เนาะ Pride Month นะคะคู่รัก LGBTQ นะคะมีจอ LED ข้างบนด้วยคุณผู้ชม ปังมาก มาแล้ว ตระการตามมากคุณผู้ สวย โคลัมเบียสับมาก สวยมากค่ะออกแบบตัวเอง โซติกมาก โอ้โห เกาหลี เกาหลีกับลาว อันนี้ประเทศอะไรอ่ะ ลืม แต่ลาตินเยอะปีนี้ โอ้ โห ล่า สับสับสับ ฟาร่าสวยมากฟาร่าแบบเบาๆม้วนปลาย เดินสาม สวยมากเวียดนาม เวียดนาม USA เวเน มาแล้วค่ะท่านแม่ ปัว ปัว
I will get my drink on tonight.
ว้า
I'ma get
ว
loose, get wild. If you're not in the mood right now, honey, don't kill my vibe.
เหมือนผู้หญิงมาก
I will get my drink on tonight. I'ma get loose, get wild. If you're not in the mood right now, honey, don't kill my vibe. I'm gonna party until I drop. When I begin, I don't know how to stop. I can party on till the morning comes, the sun goes up, we don't stop, no. I see you looking at me, but you don't stand a chance, you see. You don't know how to act, I'm looking for class, okay, please take a step back. I will get my drink on tonight. I'ma get loose, get wild. If you're not in the mood right now, honey, don't kill my vibe.
หุ่น ปัวมาก
I will get my drink on tonight. I'ma get loose, get wild. If you're not in the mood right now, honey, don't kill my vibe.
เวอร์โมเดล มาก
I'm gonna party until I drop. I'm not looking for love, I'm looking for fun. Just because I have my skin tight jeans doesn't mean I need a man to save me.
รอด ฝรั่งเศสสู้ๆ
I do it all for fun. Looking hot in my 501s.
สวย เนาะ
Don't you know I tease, I'm not here to please, but you're way too dumb to see. Hey stupid, you think I want you just because I am a woman. Hey stupid, I don't want you, I don't want you.
อินเดียมา
Hey stupid, I do it all for fun.
แล้ว
Looking hot in my 501s. Don't you know I tease, I'm not here to please, but you're way too dumb to see.
ผม อ่ะก็ คืออินโดนีเซียนะคะ ลูกสาวอีวาน
I will get my drink on tonight. I'ma get
เดินปัวนะ
loose, get wild. If you're not in the mood right now, honey, don't kill my vibe. I will get my drink on tonight. I'ma get loose, get wild. If you're not in the mood right now, honey, don't kill my vibe. I will get my drink on tonight. I'ma get loose, get wild. If you're not in the mood right now, honey, don't kill my vibe. I will get my drink on tonight. I'ma get loose, get wild. If you're not in the mood right now, honey, don't kill my vibe.
เจ้าของเสียงในตำนาน
My vibe.
อู้สะโพก
My vibe.
สะโพกคือแบบฉ่ำมาก
Hey stupid, you think I want you just because I am a woman.
I love
Hey stupid, I don't want you, but you wait. Will get my drink on tonight. I'ma get Get wild. If you're not in the mood right now, honey, don't kill my vibe. I will get my drink on tonight. I'ma get loose, get wild. If you're not in the mood right now, honey, don't kill my.
Fuchsia Ann Rivera.
ฟิลิปปินส์ยังหรอ หน้านางอ่ะมีความคล้ายอินเดีย เมื่อกี้พูดผิดแน่เลย สวยมาก ฟิลิปปินส์โคลอมเบีย สวยมาก
Miss International Queen Puerto Rico, Catalina.
ไต้หวันค่ะ
Miss International Queen Thailand, ขวัญลดารุ่งโรจน์อัมพา
สวย ว้า เลิศ ผมสวยอ่ะ I love ฟาร่าแบบเนี้ย แล้วนางผิวสีแทนขึ้นด้วยอ่ะ
Miss International Queen USA, Catalina Capel.
มีการบลิงตาให้กล้องด้วย โหสวยมาก
Miss International Queen Vietnam, Vong Trung Trang Dai.
นางหน้าเหมือนใครรู้ป่ะ เหมือนยายเนมรองหนึ่งทิฟฟานี่อ่ะปียายเดีย โอ้โห แล้วชอบตรงที่แบบนางใส่รองเท้าส้นเตี้ยไม่มีแพลตฟอร์มอ่ะ ผมดีเลยอ่ะ เลิศแล้วก็
They can stimulate and tease me.
โชว์ฉ่ำๆ
Bodies won't pay the rental of your humble flat.
สวยอ่ะ
I need no permission, did I mention don't pay him any attention? He's your guy when the stars so high.
ปัว เก่งมาก โอ้ยสุดสวยมากให้ โอ้แล้วฉากหลังอ่ะ
Miss International Queen Canada.
แพงมาก ชุดสวยเนาะ ว่าไม่ได้
Italian brand in Paris, but she wants to become the first transgender TV host.
ใส่ ความแบบ ว้าย รอด ว้าย ชุดในตำนาน โบอะ
Malaysia.
ถ้านางร้องเนี่ยก็อีนาง
Philippines.
ไม่คิดว่าฟิลิปปินส์ ใหญ่มากลงบันไดยังไง
Culture of the wonderful island of Puerto Rico.
แบบ ชุดแบบ ชุดนางงาม 90โอ้ยเรานางสีแดงแทนอ่ะปัวมาก สีอ่ะช่วยให้น้องดูเด่นมาก
National Queen Vietnam.
แล้ว แรงมาก โอ้ my god หนูลูกยังไง อ่ะไหนดูซิไหนดูซิอ่ะเดินเดินอีกหนึ่งอ่ะ รอด รอดอย่างหนึ่งที่ทึ่งเลยผิวสีผิวไปทำอะไรกับสีผิวมา
ค่ะ หนูอาจจะไปเที่ยวทะเลบ่อยค่ะพี่ปอเปียะแล้วก็คือ
ผิวแทน
ใช่อาจจะเข้มขึ้นนิดนึงค่ะ
นี่อุ้ยชุดสวยนะ อยากเรียกดีไซเนอร์มาสัมภาษณ์ได้ไหมคะ ขอพูดคุยกับ inspiration ของชุดของน้องล็อกหน่อยค่ะ
ก็ปกติ Miss Inter Queen นะครับก็คือเขาจะแบบมงกุฎของเขาทุกๆปีอะครับจะคือผีเสื้อ ใช่ไหมครับก็จะคือผีเสื้อแล้วคราวนี้ปีนี้เราก็เลยนึกว่าเราไม่รู้ว่ามงกุฎเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนเราไม่รู้เราก็เลยทำช่วงลายช่วงอะไรให้เป็นผีเสื้อแล้วก็สีขาวอ่ะมันคือสีที่น้องล็อกมีความรู้สึกว่าเป็นสีเฮงของน้องแล้วน้องอ่ะ
สีเพลง
ตัดสินใจคุยกันกับทีมว่าเป็นสีขาวแล้วก็ อยากให้มีไข่มุกเป็นความนุ่มๆเบรกความแข็งของความเป็นผู้ชายลงอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ความมุกก็คือช่วยทำให้ละมุนขึ้น
ใช่ครับ
สวยนะ ตอนแรกที่ออกมานึกถึงแบบ feel นางงาม นางงามยุค 90 โคลอมเบีย
อ่า ใช่นี่คือโจทย์หนึ่งที่คุยกันคือเรามีความรู้สึกว่าความว่าชุดคลาสสิกอะครับถ้าชุดแฟชั่นอะเรารู้สึกว่ามันเยอะมากแล้ว
ใช่ครับใช่ใช่ เราก็เลยตัด
แล้วก็เรามีความรู้สึกว่าสรีระน้องอะใส่คลาสสิกแล้วไม่ตายเราก็เลยอยากเอาชุดคลาสสิกอะวนกลับมาอีกครั้งอะไรเงี้ยฮะ ใช
ก็คือหวนกลับมาสำหรับความวินเทจเนาะคุณนะคะพี่เบส
่ ใช่
ได้บีบเขาเปล่าว่าแบบเจ้าที่ชอบสีทอง
Miss International Queen เจ้าที่อาจจะเปลี่ยนสีอื่นแล้ว เพราะว่าไม่ใช่ Miss Tiffany
คุยกับเจ้าที่อย่าง
หนูขอมงห้านะคะ สาธุ
โยชิก็มาลำที่นี่เราก็ไปลำที่ไหนที่พระโพ
ใช่ ละที่นี่ด้วยที่นี่ด้วย
ที่นี่ก็มา
แล้วก็ด้านล่างศาลด้านล่าง แล้วก็ที่พระพรหมด้วยค่ะ
มูหนักอยู่นะลูก
ค่อนข้างที่จะหนักค่ะพี่ปอเปียะ
หน้ามืดบ้างไหมลูกเวลามู
ตอนที่เราดีใจเราบนอะไรไว้เราก็ต้องแบบไปแก้บนเนาะมันเป็นเหมือนเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ
ใช
แล้วเราก็ต้องแบบพอเราได้สิ่งที่เราได้แล้วเราก็ไปแก้บนค่ะ
่ น้องเราจะบอกอะไรกับพี่ๆชาว LGBTQ ไหมคะแบบว่าเผื่อเขาแบบกำลังดูเราอยู่เดือนนี้เป็นเดือน Pride Month ด้วยครับ
คือเราคิดว่า แล้วตรงธีมกับการประกวดได้ก็คือ Pride Together นั่นก็คือความภาคภูมิใจร่วมกันค่ะคือเราอ่ะก็อยากให้ทุกคนอ่ะภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะคะ แล้วก็เราคิดว่าทุกคนนะคะมีคุณค่าในตัวของตัวเอง อย่าพยายามเอาสิ่งภายนอก หรือว่าคำพูดของคนอื่นที่มาลดทอนคุณค่าของตัวเรา หรือว่าฟังคำบูลลี่จนเยอะเกินไปเราคิดว่าบุคคลเหล่านั้นนะคะเขาไม่ได้รู้ตัวตนที่แท้จริงของเราด้วยซ้ำดังนั้นเราอยากให้ทุกคนทุกเพศเลยค่ะ มองเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วเราคิดว่า Pride Together มันไม่ใช่แค่เรื่องของบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศ แต่มันคือเรื่องของทุกคนในสังคมค่ะ
นี่พูดน้ำไหลไฟดับเลยนะคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ทุกคน ฮัลโหลสวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อย
ฮัลโหลสบายดี สบายดีมิเลดาเองวันนี้ Miss International Queen ลาวลาวลาว
หายเครียดยัง
หายเครียดเราแม่วันนั้นอ่ะ แบบแม่ให้กำลังใจแบบโอ้โห ดีมากเลย
การที่เราเป็นนางงามอ่ะเราต้องมาถูกตัดสินอยู่แล้วเนาะ
อืม
ตัดสินโดยกรรมการตัดสินโดยคนดู เราก็เป็นตัวเลือกของกรรมการเราก็เป็นตัวเลือกของคนดูไม่เป็นไรอย่าใส่ใจเพราะว่าคนที่ประสบความสำเร็จเขาก็
จริงถูก
วันนี้เราต้องมาสัมภาษณ์เขาเนาะทำไมเราพูดเยอะเนาะเดี๋ยวเราสัมภาษณ์เขาดีกว่ารู้สึกยังไงบ้างตอนนี้ความรู้สึก
เอาจริงๆนะแม่หนูรู้สึกโล่งมาก
เราได้ร้องไห้ปลดปล่อยไปแล้วเนาะ
จริงร้องไห้แบบร้องไห้หนักมากเลยแต่ตอนนี้ก็คือปลดปล่อยไปแล้วก็โอเค
อยากให้หนูอ่ะมองข้ามแบบพวกคอมเมนต์ลบๆคอมเมนต์ไม่ดีนะเรามาที่เนี่ยก็คือแบบทุกคนอยากจะมายืนตรงจุดนี้หลายๆคนนะทำให้เต็มที่เป็นตัวแทนประเทศลาวนะคะให้แบบสมบูรณ์แบบเนาะมีอะไรอยากจะบอกกับแฟนๆบ้างไหม
อืม ได้ค่ะ อยากจะบอกว่าฝากให้กำลังใจหน่อยนะคะเอาจริงๆอ่ะแฟนคลับคนไทยอ่ะเยอะกว่าคนลาวอีกตอนนี้
คนไทยน่ารักนะดูดีๆแล้ว
ใช่น่ารักจริงๆแล้วก็สมคำว่า Amazing Thailand มากๆเลย
เอาลูก
แม่มันยืนทั้งวันไงมันก็เลย
เป็นแผลเหรอ
โดนกัดใช่
เป็นแผลเวอร์
เลือดออกเลยนะ
เลือดออกด้วย
อืม
สู้ไหมล่ะ
สู้สิเป็นกระเทยต้องสู้
เป็นกระเทยต้องสู้นะ
<laughs> เลยทุยสู้ตาย
เป็นกระเทยถ้าเกิดไม่สู้ก็คือแบบ
ไม่ใช่กระเทย <laughs> แรงไหมแรงไหม
สรุปเป็นกระเทยหรือเป็นแมงสาบต้องอดทนขนาดนี้
ก็เป็นกระเทยด้วย
มาเจออีกคนหนึ่งนะคะ Never be enough.
Never been enough.
How are you?
I'm very good and very excited to be here with all the contestants.
I was amazed from your talent. Yeah, the singing talent.
Oh, thank you so much. And I didn't win, but never mind. It's okay for me
But at least it's gone viral, you know, your talent clip.
because yeah, it's going viral all around the world. My family always call me that the video is viral. Oh my God! Even though it's not good, the sound system, I think maybe my ear not cannot hear a little bit.
Yeah.
So it's a little bit messy for me. Yeah.
But you don't get sad about the negative comment or anything, blah, blah.
<laughs> No, no, I take it as a positive, and everyone I have to tell to the world that everyone have to talk to everyone, that if you have any comment, you can comment us. No matter what, it's up to you.
Yeah.
And yeah, if you like me, if you like me, if you don't like me, never mind. It's okay and it's fine. I will sing here. If I should stay, I would only be in the way. Thank you.
Oh, keep on singing, keep on singing. And
Yeah. And I will always love you.
I will always love you. Thank you, thank you so much.
Oh my God.
ขอบคุณค่ะ
Hello, สวัสดีค่ะทุกคน
Can you teach me some Vietnamese?
Xin chào các bạn.
Xin chào các bạn.
Các bạn thì là
What does it mean?
hi everyone.
How to say you so beautiful?
Đẹp lắm á.
Đẹp lắm.
Đẹp lắm, yeah, đẹp lắm.
Oh, I know the song. Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ơi, Sài Gòn ơi.
Sài Gòn ơi, Sài Gòn ơi.
Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ơi, Sài Gòn ơi.
That means like Sài Gòn is beautiful, beautiful, beautiful.
สวยมาก ๆ เลยเนาะสำหรับมิสเวียดนามคนนี้นะคะI know this your beautiful side, right?
Oh yeah,
Oh, I'm so sorry.
please. <laughs>
Yeah, you know you beautiful in both way,
Oh, <laughs> thank you.
but your side.
Before my side, this I prefer this side, but right now I just try this side. My face feel more full, full face, so I feel more Asian this side. But this one feel more chef, like Eastern. So I'm okay with both sides.
Have you had some practice for the Q&A?
Yes, I practice a lot and I have to learn about LGBTQ community. So I'm ready for the final night.
Yeah. So if I ask some question, let's imagine this the final night.
Yes, okay.
Okay, are you ready? I'm going to ask you an easy one first. What is the first thing that you will do when you crown as Miss International Queen?
The first thing, I think I just breathe. <laughs> I just breathe so much because I'm practiced for so long for this competition.
Breathe.
I just breathe and I feel so grateful because I did for the crowd, and I will go back to my country to help my LGBT community. But the first thing, breathe. <laughs>
การหายใจมันก็คือแบบเป็นสิ่งแรกที่เราควรจะต้องทำเนาะถ้าเราไม่หายใจเราคงตุยเนาะ What if you're not the winner? Will you get sad or cry?
I think I'm still happy to who have the crown because we are transgender and we are our community. We come here not just for the crown, but we come here to stand together for the LGBT flag. So if I'm not have the crown, I'm feel so grateful and still happy for who have the crown.
Oh, if you don't win Miss International Queen and you can choose one winner, which one of your friends you want to choose as the winner as Miss International Queen?
This is very hard question, because all the girl is beautiful, talents, and they have their own story. If I choose one, really hard for me. So please support all the beautiful girls. We are deserved for the crown. But I can choose like a top five. Top five for me is Thailand, woo, Venezuela, French, For me, it's four. <laughs> And one more is, what is it? I can't remember. Thailand or Philippines.
Philippines.
Yeah.
Mabuhay Philippines.
Mabuhay, mabuhay, and sawadee ka Thailand.
You're so beautiful.
Kapunaka.
Can you tell me why you picked this dress?
My dress was designed by the famous designer in the Philippines, Francis Libiran.
Did anybody say that you look like Miss Universe Venezuela 2018?
Yeah, Stefania Gutierrez. Yes.
Yeah, you look like her so much.
Thank you.
ขวัญลดา รุ่งโรจน์อัมพา Miss International Queen Thailand
ทำไมต้อง Miss
มันเป็นแบบการแบบเปล่งเสียงออกมาใช่ค่ะ
Signature เหรอ
หนูรู้สึกว่าถ้าแบบ Miss International Queen Thailand มันเหมือนไม่ได้เปล่งออกมาจากท้อง แล้วเสียงมันไม่ดัง
ไหนลองอีกรอบหนึ่ง
มันไม่กินใจคนเท่าไหร่ แต่ถ้าอยากพูดแล้วกินใจคนก็ต้องพูดว่า Miss International Queen Thailand
เออปัวปัวแล้วนะคะคุณผู้ชมก็กำลังจะเดินทางไปแบบว่าเช็คอินที่โรงแรมวูดแลนด์นะคะก็วันนี้นะคะคนขับรถก็คือเป็นเลขาคุณจ๋าเองนะคะก็คือคุณเสือค่ะ
สวัสดี
ถ่ายทั้งสปอนต้อนรับแขกเป็นพิธีกรในไลฟ์เป็นอะไรอีกคะ
พูดไม่หมดเลยเต็มไปหมด <laughs> นะครับยินดีทุกท่านนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ
แล้วเสียงหล่อมากอะเป็นพิธีกรที่เสียงหล่อมากๆเลยนะคะเป็นทุกอย่างให้คุณจ๋าแล้ว
ใช่ครับต้องขอบคุณปอเปียะมากที่ให้เกียรติการประกวดเรานะครับ ตลอดเลยขอบคุณตลอด
ใช่ขอบคุณมากๆเช่นกันนะคะ ที่นึกถึงช่อง YouTube ปอเปียะนะคะชวนปอเปียะมาทุกปีเลยนะคะ อยากให้ทุกคนน่ะไม่ใช่แค่แบบมาดูการประกวด Miss International Queen หรือว่า Miss Tiffany นะ อยากให้แบบมาดูโชว์ของ Tiffany เลย เราไม่รู้ว่าเขาจะเปิดเมื่อไหร่ แต่ว่าโชว์คนไทยเราต้อง support ซึ่งกันและกันนะคะ คุณจ๋าใช้งานหนักจริงปะ
ก็งานเรามีเรื่อยๆเนาะเราก็ทำเต็มที่ทำเต็มที่ครับใช่ครับ
ให้สมกับที่เขาไว้ใจเรา
ใช่
เออเกือบรอด
ว่า